สวัสดีทุกคนและวันนี้ข้อยจะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งอยู่แขวงคำม่วน ซึ่งมีชื่อว่า The Rock View หรือภาษาลาวเอิ้นว่าภูผาม่าน ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนั้นตั้งอยู่เมืองปากซันแขวงคำม่วนนั่นเอง สำหรับเส้นทางที่มาก็สะดวกสบายเลยก็จะเป็นทางคดเคี้ยวขึ้นภูเขาเป็นธรรมดา เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่จะมีกิจกรรมโหนสลิงไต่หน้าผา ชมวิวธรรมชาติแบบนี้ อันนี้วิวรอบๆที่เราจะไปกัน นี่เราก็จะพาทุกคนนั้นเบิ่งวิวรอบๆก่อน ซึ่งตัวจริงแล้วงาม เหมาะกับคนที่มักกิจกรรมเสียวๆน่ะข้อยว่าแนะนำเลยเด้อ ซึ่งเดินทางก็บ่ยากหนทางไปก็สบาย เพราะว่าเป็นทางยางแบบนี้เลย แต่อาจจะมีขึ้นเขาเป็นเรื่องธรรมดาแหละ สบายดีตอนนี้ข้อยอยู่ที่ The Rocks View ซึ่งมื้อนี้ข้อยมาเฮ็ดกิจกรรมอ่าไปสวิงสำหรับวิวอยู่นี่ถือว่างามหลายนะพอเข้ามาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอ่าเป็นต่างๆ อันนี้จะค่อยเป็นจุดไต่สลิง
Must be one
ก็จะมีกิจกรรมให้เราไต่สวิงตามภูผา The View หรือภาษาลาวเอิ้นว่าภูผาม่าน อยู่คำม่วน อันนี้บรรยากาศยามแลง อันนี้จะเป็นภูเขา เราจะไต่สลิงตามจุดนี้ พอจุดนี้เราก็ไต่สลิงตามฮอบภูเขานั้น สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเป็นยังไงเป็น เป็นบาร์แล้วเป็นหยัง เป็นร้านอาหารวะเป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีเครื่องดื่มคอยให้บริการ ตลอดยี่สิบสี่บ่หรือว่าจักโมงปิดเนี่ย อันนี้อันเนี้ยอ่า อันนี้น้องจะปิดจักโมงก็ปิดจักโมงปิดเนี่ยเก้าโมงแลงอ่ะเฮ้ยเก้าโมงคืนอ๋อแล้วก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ให้จิบกาแฟ หลังจากที่เรานั้นเซ็นชื่อลงใช้บริการแล้ว เราก็มีใช้อุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ก็จะให้คำแนะนำการใช้อุปกรณ์เพื่อที่จะไปลงตัวจริง ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังที่จะให้คำแนะนำว่าใช้อุปกรณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นจั่งใด สำหรับการที่เซ็นชื่อสมัครการใช้บริการแม่นอยู่ที่หกแสนกีบต่อคนนั่นเอง พอเราลงคำแนะนำแล้วเราก็จะได้ลงมาโหนตัวจริงกันเลยทีนี้ เนื่องจากว่าข้อยลืมเปิดไมค์ ข้อยก็เลย <laughs> ต้องมาพากย์เอาอีกแล้ว วิวเราจะเริ่มจากจุดนี้ไปพู้นแหละ หน้าผาพู้น เทิงหน้าเราพู้นแหละ ซึ่งก่อนที่เราจะโหนก็ให้เจ้าหน้าที่นั้นไปรับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเซฟซุมเราไว้ นี่ไปแล้วเจ้าหน้าที่มันก็โหนไปท่าพู้น หลังจากเซ็ตอุปกรณ์เรียบร้อยเพิ่นก็จะวอมาให้ฝั่งนี้ปล่อยตัวนักท่องเที่ยวได้ ตอนนี้กำลังรอท่าอยู่ ตอนนี้พอเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะข้อยเป็นคนแรกเลยถอยที่จะไป เอาละ เสียดายที่บ่ได้เปิดไมค์ ถ้าเปิดไมค์จะฮ้องโก๊กๆเลยล่ะ อย่างกับตุ๊ดเลยล่ะ เอาพอปล่อยโตก็จะแบบนี้เลย เชือกมันสิหมุนนะ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นหินแหลมคมเนี่ย ถ้าตกลงไปก็บ่ต้องคิดหยังหลาย เราไปเกิดใหม่อ่ะ อืม ข้อยเสียวตรงที่ข้อยเบิ่งไปข้างล่างอะนะ เพราะว่ามันเสียวเพราะหิน ถ้าคิดสภาพถ้าตกลงไปแล้วมันคือสิบ่มีโอกาสรอด ถ้ารอดก็บ่ครบสามสองแน่นอน นี่พอถึงจุดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยรับตรงนี้ จากนั้นเราก็รอท่าหมู่นักท่องเที่ยวด้วยกันให้ครบจำนวนแล้วค่อยไปอีกคิวต่อไป อันนี้ก็จะเป็นด้านต่อไปที่เราจะโหนไปอีก นี่ปล่อยตัวคนที่สองมาแล้ว
<laughs> ดูวิวเธอโคตรงามเลยนะ เป็นภูเขา เป็นไดน้อง สุดๆเลยวะ อันนี้กำลังถาถาถาหมูต่ออยู่ อ่า <laughs>
จับนี้ โอเค
เอาวะ
นั่งลง
นั่งลงวะ โอ้โหแป๊บนึงนะขาสั่นก่อน <laughs> เอาเอาลงเลยวะไปเลยวะ
โอเคไป
โอ้ โอ้ยใจอยู่ เอาเถอะ ก่อนจะขี่รถไฟเหาะมันก็ตาม
ยกขาขึ้นนะยกขาขึ้น
โอ้ โอ้เอาเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวไอ้ตามหน้าเขาลงไปเด้อ
โอ้
เอาค่อยๆตามล่าเขาลงไป เฮ้ย
อืมจนคัดแขว โอ้ย เนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวเอาไปเสียบใส่สายขวามือจะพูดนะ
อ่า
หลังจากที่เรานั้นก็ผ่านด่านที่สองมาแล้วต่อไปก็คือด่านที่สามเพื่อจะไปหน้าผาทางหน้าซึ่งการปล่อยตัวครั้งนี้ข้อยคิวอยู่ที่สามนั่นเอง นี่ เริ่มสิชิน เริ่มสิ ตื่นเต้นน้อยลงแล้วเพราะว่า ผ่านสองสามจุดมาแล้วก็ชินกับมันแล้ว นั่นแหละพอมาฮอดนะก็จะ ไต่หน้าผาลงไปเพื่อที่ย่างบนสะพานนั้น จะเป็นหน้าผาหินนะ นักท่องเที่ยวก็รอคิวเต็มอยู่เลยตอนเนี้ย อ่าสุดหล่อบอกสุดยอด สุดยอดในความเสียวอะ อ่ะ หลังจากที่เราก็มาด่านที่สี่แล้วก็จะเป็นการไต่สะพานแบบนี้เลย นี่ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันอยู่ นี่จะเป็นหุบเขาหินแบบนี้นะ ซึ่งสิบ่ค่อยมีต้นไม้สักเท่าใด อันนี้เราก็ย่างข้ามสะพานแล้วก็สิเสียวๆจักหน่อยแหน่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกมี safety อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่ห้าซึ่งเป็นสะพานตะนางตะข่ายแบบนี้เลย ซึ่งจุดนี้ก็จะใช้เวลาในการเหิงเติบนะ เพื่อว่าเป็นจุดกลางหุบเขาจะได้ชมวิวชมวิวกลางหุบเขาแบบนี้เลย นี่ ข้างๆจะเป็นภูผาหินแล้วว่าถึงน่าจะเป็นป่าไม้มีสัตว์ป่าเป็นลิงมีหยัง ตอนนี้ข้อยก็จมไปเรื่อยแล้วข้อยลืมว่าข้อยลืมปิดไมค์อ่ะพอเราก็จะไปจุดนั่นจุดสูงสุด แล้วจะกลับลงไปที่จุดเริ่มต้นอีกที อ่า ตอนนี้เราก็สิย่างขึ้นไปจุดสูงสุดนั่นแหละ นี่ข่อยมาจุดที่วิวที่สูงที่สุดในภูผาหมอก เอ่อ ตอนนี้แบตข่อยยังเหลือน้อยแล้วยังเหลือห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ข่อยย้านอยู่นี่ ตอนนี้วิวฮอบตอนนี้เป็นจุด จุดสูงสุดแล้วก็จะมีที่พักเนาะมันจะเป็น อ่านี่ อันนี้คือบริเวณรอบๆเลย เป็นเนาะ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายกล้องหลังให้ พอขึ้นมาจาก จากข้างล่างแล้ว ที่ตอนนี้ก็ขึ้น ข้างนอกก็ขึ้นมาอีก และนี่ก็จุดสูงสุด วิวฮอบก็เต็มไปด้วยภูเขา อันนี้ก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่ง นี่วิวธรรมชาติ โอ้ยนั่งจิบกาแฟเนี่ยวะ นี่จิบกาแฟแล้วก็แบบโอ้ บรรยากาศโคตรได้เลย เต็มไปด้วยภูเขาอะอ้อมข้างอ้อมหนาว อันนี้เป็นภูเขาหินในส่วนหลายนี่ ตอนนักท่องเที่ยวกำลังเริ่ม นี่ โอ้ย แล้วค่อยเก็บแบตไว้ก่อนละ ตอนนี้ขอยอยู่ภูเขาหมอกอยู่คำม่วน สำหรับใครอยากมาเที่ยวก็มาได้สำหรับการที่ ขี่สลิงนี่คือราคาหกแสนกีบ จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการที่จะโหนสลิง อันนี้คือจุดวิวสูงสุดนี้ข่อยจุดพักก็คือนี่ บรรยากาศโคตรดีและเต็มไปด้วยภูเขาต้อง สามร้อยองศานี่ก็คือภูเขา ซึ่งอยู่คำม่วนก็บ่ไกลดอกขี่รถมาก็ ส่วนตัวมาสบายๆข่อยก็ครั้งแรกที่ข่อยมาก็ มาผู้เดียวเลย ภูเขา นั่นก็ภูเขา โคตรดีแต่โคตรฟีลบ่ดีเลย